โหมดใหม่ Squid Game หรอ React Survival เมื่อกระต่ายหันหลังให้คุณและเสียงเพลงดังขึ้น ให้รีบเคลื่อนที่ไปยังเส้นชัยโดยเร็วที่สุด เมื่อเสียงเพลงหยุดลงต้องห้ามขยับ มิฉะนั้นผู้ดูแลจะซุ่มยิงและคุณจะถูกกำจัด ข้ามเส้นชัยให้ทันภายในเวลาที่กำหนดเพื่อหนีให้รอดและคว้าชัยชนะ แล้วเงินรางวัลนะพี่ เงินรางวัลคืออะไรเยอะ ให้ UC ไหม หนูหมุน UC ไป 19,000เลยอะเขาให้ UC คืนไหม Let's play now เล่นที่ไรกดโดนวิ่งอัตโนมัติสิ้นเลย <laughs> ตื่นเต้น อยากเล่นน่ะ มันสามารถสร้างห้องเล่นด้วยกันได้ไหม เงินรางวัลเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไป ดีไหม มันจะสร้างเล่นให้กันได้ไหมเนี่ย พี่ว่าไหม เขาอะไรมาเสิร์ฟหนู หนูก็ซื้อหมดอะ เพราะหนูรักเขาเฮ้ยอะไรอะ หนูเบอร์54 54จะต้องได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน ตื่นเต้น54ต้องชนะครับ54ชนะครับ54ชนะครับ โทษที54ชนะครับ54 number one number ตึง number god ครับฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีใครพูดเลยอะ โอเคไม่เปิดละ เดี๋ยวโดนด่า4 3 2 1ไปดิไปดิ น่ากลัวอุ้ยน่ากลัว ดาดาดา อ้าว หนูหันไปดูได้ไหมอ่ะ อ้าว มึงยิงอะไร ไม่รู้หนูกลัว ทำไมมันมีคนไปก่อนน่ะ ไม่มีคนไปก่อนน่ะ ไอ้ขี้โกง หนูรอดหนูรอด หายไปเยอะเหมือนกันนะหายไปเยอะมากอ่ะ หันได้ไหมหนูไม่กล้าด้วยหนูกลัว กลัวตายเอาไปอีกรอบเหรออันนี้คือผู้ที่เหลือรอดใช่ไหม4 3เอาไม่เองไปก่อนน่ะ ไม่เองไปก่อนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยดูได้ไหม <laughs> กลัว วิ่งแตกก็ก่อนแตกฮะวิ่งแตกก็ก่อนวิ่งก่อนก็แตก ยืนแอคใกล้ๆหน่อยละกัน ยืนแอคใกล้อุ้ย
กดลูกตาดูได้ครับ
รู้พี่กดลูกตาดูได้แต่มันกลัวพี่เข้าใจไหมมันโลกอ่ะมันโลกอ่ะ อ๋อ3 รอบ เดี๋ยวรอเปิดไมค์บอกถ้าถึงเส้นชัยปุ๊บอยากรู้ให้เขาออกไปเนาะ <laughs> น่ากลัวมาก น่ากลัวมากอุ้ยอุ้ยตายตาย อุ้ย ไอ้นี่ไปโดนแน่เฮ้ยไม่มีใครโดนเลยโคตรเก่ง เอ้ยไอ้ซานต้าโดนมึงโดนแน่ซานต้า <laughs> โดน เห็น ไอ้ซานต้ามันขยับ ไอ้เหลืองมึงโดนแน่ เอาไม่โดน ไอ้เหลืองมันโกงค่ะไอ้เหลืองมันโกง ไอ้เหลืองมันโกงค่ะ พี่ลองวิ่งออกไปข้างนอกดิ พี่หมวกเหลืองอะพี่ลองวิ่งออกไปข้างนอกให้ดูหน่อยลอง พี่ลอง มันออกไปได้เปล่าเฮ้ยมันออกไม่ได้ ว้าออกไม่ได้ว้า อุ้ยชนะเลย โอ้ขอยากๆครับขอยากๆขอยากๆอ่ะอันนี้มาครั้งแรกก็แบบว่าได้เลยอ่ะ โอ้โหมาครั้งแรกก็ได้ที่2เลยอะครับก็คิดดูตึงไม่ตึงพี่ มีเกมเดียวเหรอ ไม่มีแบบเดินบนกำแพงอะไรแบบเนี้ยมีเปล่าใครยังไม่เคยเล่นก็ลองไปเล่นกันดูนะคะอยู่ในอาร์เคดเนอะ แต่ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเล่นก่อนเฟิร์นนั่นแหละ อยากลองเป็นคนตายดูบ้างจังเลยลองไหมถ้าเราขยับอ่ะมันเป็นยังไง เราไปชนเพื่อนได้ไหมให้มันขยับด้วยอ่ะลองไปดู อยากจะแกะน้ำตาลมากๆแหละน้ำตาลหนูไม่ค่อยเท่าไหร่หนูอยากเดินบนกระจกอ่ะพี่เดินบนกระจกอ่ะแล้วกระจกให้เดาเอาว่าแผ่นไหนไปได้กับแผ่นไหนไปไม่ได้อ่ะอันนั้นหนูว่าน่าจะตลกมากเลยอ่ะเพราะหนูเคยไปเล่นใน Roblox แล้วทีเนี้ยมันตลกมากแล้วเจอคนไทยเยอะมากค่ะในนั้นอ่ะเยอะมาก ลองมันผลักไม่ได้อ่ะพี่ผลักอ่ะแบบผลัก เอามือขยับไปดิผลักอ่ะผลัก ไม่ได้ว่ะถ้ามันกดนอนแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะพี่ กดนอนอ่ะ แล้วก็หมุนเป็นลูกข่างอ่ะไปนอนใกล้ๆคนที่แบบว่ามันนำอ่ะเนาะ มันต้องโดนเราไม่ยินดีกับชัยชนะของคนอื่นค่ะ <laughs> ถ้าเจอหนูก็อย่าลืมทักด้วยนะนี่ คนที่ใส่ชุดมงกุฎแบบนี้ไอ้ใส่หัวมงกุฎ <laughs> เมื่อกี้หนูเดินขวางมัน เอ้าหันทำไม ไม่เมื่อกี้เดินขวางได้พี่เดินขวางได้ เดินขวางได้ วิ่งขวางได้ <laughs> ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้พี่ กลับไปเบียดเขาสักหน่อยก็ไม่กี้มันเบียดได้อะตายเลย ก็สำหรับใครอยากลองไปเล่นก็ลองไปเล่นดูได้นะคะ อยู่ในตรงนี้เนาะเลือกโหมดแล้วก็ Arcade นะคะ React Survival น่ารักอ่ะเขาก็แบบว่าเอาเป็นมินิเกมเข้ามาเนาะให้เราแบบเล่นๆกันอะไรเงี้ย ไปลองเล่นกันได้เผื่อไปเจอเฟิร์นผักพวกพี่อยู่ในนั้นนะ <laughs>